วันนี้ก็เป็นการเปิดตัวนะคะ วิตามินซีส้มนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือจะบอกว่าคือทานได้ทั้งบ้าน ตัวเก๋เองเนี่ยด้วยความที่มีลูกเราก็ห่วงลูกแล้วก็คนในครอบครัวที่สุดก็เลยคิดเนี่ยเป็นสินค้าตัวนี้ออกมาค่ะ แล้วก็จัดการตลาดอัดเต็มแบบสุดๆไปเลยค่ะ
แน่นอนว่าเห็นบอกว่า launch สินค้าวันที่2มิถุนายนนี้สินค้าก็คือหมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดเรียบร้อยแล้วค่ะ หมดมือแบบไม่มีแล้ว ตอนนี้ก็คือรอแค่ของออกมากระจายก็คือหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทำไมถึงอัดการตลาดใหญ่ขนาดนี้คะ
คือจะบอกว่าด้วยความที่เราเองเนี่ยก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ห่วงเรื่องสุขภาพของคนในครอบครัว ก็เลยคิดว่าสินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดในเรื่องของการดูแลสุขภาพทุกคนในครอบครัวตั้งแต่เด็กไปยันถึงผู้ใหญ่เลยค่ะ ก็เลยแบบจัดการตลาดอัดเต็มเพื่อให้คนรู้จักสินค้าตัวนี้ค่ะ
ค่ะอามาดามแพมวันนี้มารวมพล Influencer ชื่อดังระดับประเทศทั้งนั้นเลย
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างคะ
วันนี้รู้สึกว่าเสียเวลานิดนึงนะคะ มัวแต่แต่งหน้ากันอยู่ไม่เสร็จนะคะ รวมกันไม่หมดนะคะ ซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยลงทุนเนี่ยค่อนข้างยิ่งใหญ่มาก ซึ่งสิ่งหนึ่งที่แพมอยากจะบอกนะคะ เมื่อกี้เนี่ยได้คุยกับน้องแล้วก็ได้ลองรับประทานแล้ว ซึ่งของเพิ่งมาถึงวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่หรือเด็กก็แล้วแต่ที่แบบว่าทานวิตามินซีแบบกลืนหรือว่ากินกับน้ำหรืออมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะเกิดการเป็นแผลในช่องปากหรือการทานแล้วติดคออะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายต่อชีวิตนะคะซึ่งน้องเองเนี่ยได้ตั้งใจผลิตมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะแพมเองนะคะอยากสนับสนุนว่าถ้าใครเนี่ยมีผู้ใหญ่และก็เด็กอยู่ที่บ้านเนี่ยอยากจะทานแบบง่ายๆแล้วก็ได้วิตามินซีและเด็กบางคนหรือผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ทานผักผลไม้นะคะแพมก็แนะนำค่ะ
ค่ะอย่างน้องหมวยวันนี้นอกจากมาเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์แล้ว แล้วก็มาร่วมจัด production อะไรหมดเลยยังไงคะน้องหมวย
ก็ พูดได้ว่าเป็นหนึ่งในทีมงานแล้วกันค่ะที่มาร่วมกับคุณเก๋นะคะก็ดีไซน์ธีมการถ่ายแบบวันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมตรงนี้ซึ่งถือได้ว่าเป็นTIYAวิซีเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ในยุคนี้ในยุคโควิดด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราหลายคนมากหาตัวเสริม เช่นวิตามินซีต่างๆอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยในยุคโควิดเนาะแม่เนาะเอาจริงๆเวงติดโควิดแล้วนะ
ค่ะ
แต่ก็แบบเฮ้ยฉันต้องยังไงต่ออ่ะ
มันเสริมสร้าง
อ่
สร้าง
มันก็ต้องมีตัว
า
เสริมสร้างภูมิ
ช่วยตรงเนี้ยแล้วคือมันทิ้งไม่ได้เลยค่ะ ก็
ค่ะ
ดีใจที่คุณเก๋ทำผลิตภัณฑ์ดีๆขึ้นมาค่ะ
อย่างแม่สิตางวันนี้มาร่วมงานกับคุณเก๋กับผลิตภัณฑ์วิตซีปกติงานเราเยอะอยู่แล้วเนี่ยเรามีเทคนิคการดูแลตัวเองอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็เราก็ดังเรื่องส้มเพราะเราจะแอบกินส้มตั้งแต่เด็ก
อ๋อ ซ่อมหยุดนะคะ
อันนี้เราเชื่อนะคะ
ส้มหมูหรือว่าส้มผลไม้แม่
แล้วทีนี้ใน
<laughs>
คุณเก๋เขาก็เลือกมาถูกตอบโจทย์หมดนี่60ค่ะ
เออ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าไว้ใจในส้มเนี่ยอย่างที่มาดามแพมบอก
เชื่อค่ะ อ๋อ ค่ะ
พี่เชื่อมาดามแพมเถอะว่ามันกลืนได้หนู
อื
อ่า
อย่างน้อง
ไม่ติด
มากกว่านี้
คะแนน
คอ
แม่ก็กลืนมาแล้วนะคะสั่งให้
เออ
อ๋อเดี๋ยว
ซ่อมอยู่ติด
ขออีกนิดนึงที่กินง่ายเนี่ยไม่ใช่มาดามแพมง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เออยังไงแม่
คือพูดถึงวิซีตัวนี้
นะคะ
เออ
รับประทานง่ายแล้วมันกลืนได้ค่ะหนู
อ่า
เออ น้องคะแน น งานเยอะขนาดนี้ปกติดูแลตัวเองยังไงแล้ววันนี้มาร่วมงานกับอินฟลูชื่อดังระดับประเทศทั้งนั้นเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ถ้า
ค่ะ
รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่เก๋ด้วยนะคะที่เลือกแนนค่ะ
ค่ะ
แต่ปกติเลยแนนจะบอกว่าแนนเองไม่เคยรับเป็นพรีเซนเตอร์ตัวไหนเลยเพราะเป็นคน
อืม
อ๋อ
ที่แบบต้องคัดให้ดีที่สุดเลยเนาะ แล้วตัวเองเนี่ยเป็นทำงานโดนแดดอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะแนนเป็นงานแบบพริตตี้โชว์ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แนนก็จะโดนแดดตลอด
ค่ะ
แต่ว่าเคล็ดลับของผิวดีที่แนนจะบอกเลยว่าแนนลองของพี่เก๋ก่อนที่แนนจะรับค่ะ เลยรู้สึกว่าดีจริงแล้วก็ confirm ด้วยค่ะ
อื
อ่ะ
ม
น้องฝ้ายล่ะครับวันนี้อุ้ยเปลี่ยนแปลงร่าง
ค่ะ
น่ารักมากค่ะ
ยังไงครับวันนี้มาร่วมถ่ายพรีเซนเตอร์กับพี่ๆน้องฝ้าย
ดีใจมากๆค่ะก็ขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยนะคะที่เลือกหนูมาเพราะว่าส่วนตัวหนูเนี่ยอย่างแม่ไหวหนูติดโควิดมาแล้ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็หมอบอกว่าให้กินวิตามินซีเยอะๆแล้วส่วนตัวหนูเนี่ยไม่ทานวิตามินซีแบบเม็ดเพราะว่าไม่กินยาเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่
เออ
พอเราได้ลองวิตามินซีตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันทานง่ายแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันหนูได้ด้วยเพราะส่วนตัวเป็นภูมิแพ้ด้วย
า
ค่ะ
แล้ววันนี้ก็แบบมีแต่ Influencer ดังๆก็ตื่นเต้นมากๆเลยก็ขอบคุณที่เลือกหนูมาร่วมกับแบรนด์นะคะ
ค่ะแน่นอนว่าคุณกอนตี้หลังจากนี้การตลาดก็จะจัดเต็มในเรื่องของแบรนด์นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเรื่อยๆเลยเพราะว่าต้องขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยนะคะที่ไว้ใจให้กอนตี้ได้ดูแลทำ marketing แบรนด์ให้
ค่ะ
กอนตี้ก็จะเลือก
อืม
Influencer ที่แบบระดับประเทศเลยมารีวิว ให้นะคะ
ค่ะ คุณเก๋หลังจากนี้เราจะมีการในเรื่องของ
ค่ะ
launch product เพิ่มยังไงครับเพราะว่าพอตอนนี้เหมือนมันขาดตลาดแล้วเดี๋ยวหลายๆคนจะต้องมีการถามหาตัว product ตัวนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในเรื่องของการผลิตก็คือตอนนี้เราก็มีการวางแผนการผลิตล็อต2เรียบร้อยแล้วค่ะอยู่ที่ก็คือเราก็จะดูแลในเรื่องของการผลิตไม่ให้ขาดตลาดนานเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็คือการตลาดของเราก็จะไม่หยุดเช่นกันค่ะก็คือจะอัดแน่นยาวไปถึงปีหน้าเลย
แน่นอนว่าเรามีการตีตลาดไปยัง AEC อย่างไรเพราะเชื่อว่าอย่างฐานแฟนคลับของแต่ละคนที่มียอดติดตามเกินล้านทั้งนั้นเลยเนี่ย
อืม
อือฮึ
วันนี้มันเกินหลายสิบล้านเลยอย่างเงี้ยค่ะที่มันจะกระจายออกไปเหมือนทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มี ของเราในเรื่องของการส่งออกตอนนี้ก็มีติดต่อมาบ้างค่ะก็จะมีการแบบว่าดำเนินการแล้วก็ในเรื่องของทุกอย่างเนี่ยของเราถูกต้องมีอย.ทุกอย่างก็คือสามารถที่จะส่งออกได้อยู่แล้วแล้วก็คือตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมเรื่องการผลิตอย่างเดียวเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องการผลิตถ้าการตลาดเยอะขนาดนี้การผลิตน่าจะแบบ
กลัวของไม่พอ
กลัวของไม่พอกลัวของขาดกลัวของช้าแต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถได้ทานวิตามินซีตัวนี้อย่างต่อเนื่องที่สุดค่ะ
อ่า อืม
อ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากแบรนด์ดีๆแบบนี้หน่อยละกันอัดการตลาดจัดเต็มขนาดนี้อะค่ะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้าง
ก็ตัวนี้นะคะ TIYA วิตามินซีก็สามารถดูรายละเอียดนะคะสินค้าได้ที่ ช่องทาง Facebook ก็คือของเก๋เองก็คืออาทิตยาอันทรบุตรเดี๋ยวก็จะขึ้นให้นะคะแล้วก็ตัวแทนทั่วประเทศเลยค่ะตัวนี้
ก็คือตัวแทนทั่วประเทศเลย
ก็สามารถแบบว่าใครที่เห็นนะคะ ตัวแทนคนไหนก็สามารถอุดหนุนกับตัวแทนได้เลยค่ะ
มาดามแพมชวนให้คนมาซื้อผลิตภัณฑ์เขาหน่อยได้ไหมคะ
จริงๆไม่อยากชวนนะคะของดีเขาต้องตามหานะคะที่ผู้ชายเนี่ยยังตามหากันได้
อ่า
นะคะแค่ผลิตภัณฑ์ดีๆแค่นี้เนี่ยแพมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงจะตามหากันได้ไม่ยากเพราะอะไรคะเพราะของดีมันมีอยู่จริงและที่สำคัญค่ะเพื่อสุขภาพของเราและลูกและก็ครอบครัวของเราค่ะหันมาเลือกทานเถอะค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้มีอยู่จริงค่ะ